ดี๋ยวนี้มาทำอะไรกันดีคะเขียวหวานผัดแห้งนะเขียวหวานผัดแห้งเดี๋ยวบอกพวกพริกแกงอีกทีนึงนะคะ แต่เวลารับผัดเราชอบให้ใส่พริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดผสมกันสีมันจะได้สวยแล้วก็เพิ่มความเผ็ดนิดนึงเพราะจริงเขียวหวานจะไม่ค่อยเผ็ดมากใช่ไหม ใส่ผสมลงไปเลยนะ เดี๋ยวผัดเก็บเครื่องแกงก่อนนะคะ ร้อยหอมๆนิดนึงนะคะ ผัดแห้งเนี่ยจะได้ความเข้มข้นของพริกแกงนะคะแล้วก็เพิ่มความหอมมากกว่าปกติ เป็นสะโพกสับ ปีกด้วยเนาะวันนี้เนาะ ไม้แบบนี้นะคะ ใส่ รอไปนิดนึง จะได้ความเข้มข้นอ่ะแบบสำหรับคนแบบกิน เขาเรียกอะไรนะ ไม่เน้นกะทิ หอม อาจจะใช้เวลาผัดนานนิดนึงนะคะเพราะเป็นเผือก กะทิร้อนนะ นี่นะ กินเหล้าไปเนาะไอ้กินเบียร์ไปแล้วก็แทะไปนี่อร่อยนะเนี่ยเสร็จแล้วก็อะไรนะคะ แล้วก็ใกล้ยังใกล้สุกยัง ผัดนิดนึง ถ้ามันแห้งมากไปก็ใส่กะทินะคะมันจะได้ซับมันจะชุ่มฉ่ำมากเนื้อจะนิ่ม เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไป ใส่ไปเลยแล้วนะคะ ข้าวเราให้กิน มะพร้าวมาด้วยแบบนี้เลย ได้หอมหอม ปรุงรสนะคะผงวิเศษหน่อยนึง รสดีนิดนึง เราใส่น้ำตาลไอ้นี่ไปแล้วนะไม่ต้องใส่แบบพริกแกงมันจะติดเผ็ดได้อยู่แล้วด้วยอะไรที่ใส่มากไหมสีสวยไหม ร่อนแล้วร่อนแล้ว ใส่หัวละพาลงค่ะ เบื่อแกงเขียวหวานปกติก็ผัดแห้งกันไปค่ะพี่น้อง เทตักใส่จานค่ะ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้เลยนะคะสีสันสดใสไหมทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวจะบอกพวกพริกแกงอะไรทีนะคะเหมือนเดิมแล้วชอบใช้พริกแกงเขียวหวานผสมกับพริกแกงเผ็ดหน่อยสีมันจะได้สดๆนะคะแล้วก็หอมด้วยแบบนี้เลยนะเสร็จแล้วทำไงพักแป๊บ พักแป๊บพักแป๊บ นี่เนาะตามนี้เลยจ้าครัวหน้าบานนะจ้าขอบคุณค่ะ